สวัสดีทุกคนนี่ลุงแฟรงค์เอง นี่ เป็นไงดูชุดลุงเท่ไหมวันนี้ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยชุด วันนี้ลุงพาสาวมาเที่ยวเอ้ยไม่ใช่ลุงมาช่วยสาวนะ พอดีว่าเกิดเหตุการณ์ชุดมันขาดหรืออะไรประมาณนั้นแต่ต้องรีบพาสาวกลับบ้านหน่อย นี่ไงเจ้าสตรีพิฆาตเลย ไปข้างหน้าดีกว่าง่ายกว่า มาดูกันทางไหนไปง่ายกว่ากัน ไป เชื่อทางนี้ง่ายกว่าใช่ไหม ต้องรีบไปเลยเดี๋ยว quest เริ่ม ก็สวัสดีครับมาอยู่ผมนะครับแฟรงค์คุณได้เห็น thenoobcaster channel ครับผมนี่มาเล่นเกม Dead Rising 2 Off The Record ต่อจาก part ที่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้ เราได้ไปช่วยผู้หญิงที่มีชื่อว่ายูโรป้ากลับไป safe house แล้วนะฮะและเธอก็เสียตัวโป๊เราก็ต้องโป๊ตามไม่งั้นเธอไม่ยอมไป ไม่เป็นไรเว้ยเพื่อผู้หญิง เพื่อจะได้สัก 2-3 ที XP เพื่อจะได้สัก 2-3 ที จากการถ่ายรูปอย่าคิดเยอะดิพวกมึง กูคิดเยอะเหมือนกันนะบ้า ไปโอ้เดี๋ยวนะ ไม่รู้คนโดนอุ้มมันจะตายก่อนหรือว่าคนอุ้มจะตายก่อน ไปเร็ว หนักหาย โอ้ยลบเกะกะ เป็นไงล่ะมึง อย่ามาขวางทางกู เดี๋ยวมึงจะ รู้ว่ากูเป็นคนยังไง โอ้ยคุณหวายเนาะ ไปรีบไปรีบไปเดี๋ยว quest ก็เริ่มแล้ว พาสาวหนีก่อน รู้สึกสบายหลังมาก อะไรอะไรอะไรฮะ
Hey Frank, Rebecca's back and she wants to talk to you. Can you head back here now?
โอเคไปแล้วตอนนี้กำลังเดินอยู่เนี่ย รีบไป แฮกตังเสร็จก็ไปไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาตำรวจมาจับ ซอมบี้กระจอกกระจอกทำอะไรกูไม่ได้ วิ่งอยู่อย่างนี้แม่งก็ยังจับกูไม่ได้ไม่รู้ว่ามันกากหรือว่ากูเจ๋งเกินไปที่ ไม่ว่ายังไงกูก็คงเทพอยู่ดีโจะไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ไปเลยไอ้เหี้ยเกะกะแล้ว โอเค เข้าไป เดี๋ยว
Thanks, handsome.
ให้อะไรกูมาวะ โอ้ ขอบคุณสำหรับ20,000กูจะเข้าไปชุดนี้ชุดแบบหน้าตาดีมาก โอเค ชุดนี้ชุดเท่มากครับไอสัตว์เข้าไปพวกไอกันกากไอสัตว์เอ้ย
Hey, I don't know what TK's up to,
เฮ้ยฉัน ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ ไอ TK นะ
but he's the one behind this.
แต่ว่าไอ TK มันเป็นคนเบื้องหลัง
TK? Are you sure?
TK เธอ แน่ใจเหรอ
He paid that poor sap to do it for him.
เขา จ่ายพวก
But that's not possible.
คน เขาจ่ายหมอนั่นเพื่อที่ จะทำงานให้เขา
Why would he let his own zombie supply loose?
แต่มัน ไม่น่าจะเป็นไปได้นะทำไมเขาถึงจะต้อง
Sabotage his own show?
I'm sure he's got his reasons.
ทำลาย โชว์ของเขาด้วย ฉันรู้เขาต้องมีเหตุผลนะ
So you say.
Wait a minute.
ก็เหมือนที่นายพูดอะเดี๋ยวนะ
Is he the one who fed you that tape?
แต่เขาเป็นคน
<laughs>
ที่ให้เทปเธอมาหรือเปล่า
Don't be ridiculous, Frank.
เอ้ยอย่าคิดอย่างนั้นสิแฟรงค์
Oh, man, not again.
พระเจ้าไม่นะ
It sounded like it came from outside.
ดูเหมือนว่ามันมาจากข้างนอกนะ
Looks like someone might be messing with the casino vaults.
ดูเหมือน ว่ามีใครพยายามจะทำลาย
I can't tell who it is, though.
นี่หลุมหลบไอหลุมเอ๊ะอะไรวะ
0 7ห้องนิรภัยของ
And find out for myself.
คาสิโนงั้นฉันก็ควรออกไปแล้วก็
Now who's ditching who?
หาเอง อะนะ โอเคแล้วตอนนี้ใครจะไง
I don't know if she's really brave
ยังไงใครเนี่ย
or just really stupid.
จะไม่รู้ว่าเธอกล้าหาญหรือว่าแค่โง่กันแน่นะ ตอนนี้เกิดเหตุขึ้นที่วอล เกิดเหตุคือตอนนี้เรารู้ว่าไอทีเคมัน ยังไงอะ มันวางแผนทำให้โชว์มันพัง ปิดเทป วางแผนให้โชว์ของมันพังเองเพื่ออะไรไม่รู้ คือตอนนี้เราต้องไปที่ คาสิโนซึ่งตอนนี้พวกทีเคอ่ะมันประมาณว่า ไป ยังไงวะ นึกไม่ถูกอ่ะ คือไปปล้นวอลหรือห้องนิรภัยของ คาสิโนซึ่งมี3คาสิโนด้วยกันที่เราต้องไป ตอนนี้ก็กูว่าถ้าไปอย่างนี้แม่งอนาถเกินว่ะ ไปเปลี่ยนดีกว่าทุเรศสัสๆไงมึงอิลาชดาเปลี่ยนเสื้อแป๊บ ถ้าผมไม่พูดผมพูดไม่ตรงกับช่วง6นาทีแรกผมต้องขอโทษด้วยครับเพราะว่า คือเครื่องผมมันอยู่ดีๆก็ดับไปไงแล้วทีนี้ปุ๊บ ผมมันไม่ใช่เครื่องดับดิคือมันพลาดผมเลยต้องเปลี่ยน เลยต้องทำใหม่ ถ้าถามว่าทำไมใส่ในชุดนี้ชุดนี้แม่งเจ๋งกูเลยใส่อย่างเดียว
Yeah.
ไปเถอะไงกระดอนไอ้กระดอ ไป เราต้องไปจัดการพวกลูกสมุนของทีเคที่อยู่ในวอลเอ้ยที่มันไปปล้นวอลตอนนี้ ต้องรีบไปเคลียร์พวกมันเลยไม่งั้นซวย ปะ
Spot anything?
อะไร
Frank, there's a woman lying on the floor of the Venus Touch Spa in the Palisades. It looks like she's barely alive.
มีผู้หญิงกำลังนอนอยู่ที่พาราเซตมอลตรงวินัททัส อะไร
Talk to me.
Those men have set up at the vaults in the Americana, the Slot Ranch Casino, and the Yucatan.
อ๋อตอนนี้มันอยู่ที่อเมริกาน่ากับสล็อตแลนด์ แล้วก็ยูคาตัน ใช่ปะวะ จำชื่อคาสิโนไม่ค่อยได้ แม่งมีแค่3คาสิโนแต่จำชื่อมันไม่ได้สักคาสิโน ยังไงกันแน่วะกูเดี๋ยวครับ ไอ้ มันนี่แฮกเกอร์เพิ่มเราต้องรวย เราไม่อยากรวยแต่เขือ ต้องครับเพิ่ม โอเค
Nice heft.
แดกเหล้าแบบ แดกไม่อ้วกเทพละ ประตู อ่ะทำ พวกกูคือซอมบี้ อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย ไอ้สัสเฮ้ย เกะกะ ตัวมึงมันก็แค่ผึ้ง ต้องใช้ฟิลเดิมสินะ
Sure hope this still works.
ฉันหวังว่ามันจะยังเจ๋งอยู่ยังใช้ได้อยู่นะ ใช้กระตุกใช้กระตุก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  วัดดะ งงไหมคุณผู้ชมงงไหม ว่าทำไมเหยียบผึ้งแล้วซอมบี้ตายห่า
It's just a bug. Don't lose your head over it.
กลับมานี่ คือผมจะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ไอ้ที่ว่าแฟรงค์เหยียบผึ้งแล้วมันตายพวกนั้นมันคือ queen bee ราชินีผึ้งก็คือซอมบี้ทำให้คนเป็นซอมบี้ ในเมืองวิลเลเมดถ้าใครไม่รู้จักว่าเมืองวิลเลเมดคืออะไรกลับไปดู Dead Rising 1ไม่ก็ไปดูหาอะไรก็ได้ที่มันเป็นสรุปอะนั่นแหละคือ
Ready to rumble.
มันเป็นผึ้งที่ทำให้คนในเมืองวิลเลเมดเอ้ยไม่ใช่ดิ มันจะเป็นเรื่องราวก่อนเมืองวิลเลเมดซึ่งเมืองชื่อว่า ซานตาคาเบซ่าซานตาคาเบซ่าถูกแล้วยังจำได้อยู่เนี่ยซานตาคาเบซ่าซึ่งซอมบี้ระบาดโดยการทดลองของนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าคาริโตคี อันนี้กูจะเล่าให้ฟังก่อนเดี๋ยวค่อยไปทำ quest แล้วทีนี้ไอ้คาริโตคีอ่ะมันปล่อยผึ้งที่ผสมเชื้อซอมบี้เข้าไป ออกไปเหมือนมันหลุดหรือปล่อยไปออกไปนี่แหละแล้วก็ทีนี้ซอมบี้ก็ระบาดพอซอมบี้ระบาดปุ๊บ คนก็กลายเป็นซอมบี้พอคนเป็นซอมบี้ปุ๊บ
Yeah.
ไอ้ผึ้งนี้ก็ยังหลุดรอดแล้วก็ทหารไปจัดการพวกคนในเมือง ซานตาคาเบซ่าตายหมดแต่คนที่รอดมาได้ก็คือด็อกเตอร์บาร์บี้กับ ไอ้คาริโตคีแล้วก็อิซาเบล่าคีซึ่งใครไม่รู้มึงไปดูภาคหนึ่งไม่ก็ไปหาสรุปเอาเองกูไม่บอก เข้าใจไหมกูไม่เล่นภาคหนึ่งแน่นอนภาคหนึ่งแม่งกากสัตว์ไม่เล่นแน่นอน ก็ทีเนี้ยแล้วเหมือนแฟรงค์ไปวิลเลเมดใช่ไหมแฟรงค์เคยไปวิลเลเมดมาก่อนแล้วค่อยมาที่นี่ ใช่ไหม ไม่งั้นเขาจะมีประสบการณ์ในการฆ่าซอมบี้เหรอแล้วเขาก็เคยจัดการไอ้ผึ้งพวกนี้มาก่อน ใช่เคยลองเหยียบมาก่อนแล้วเขาก็คิดว่ามันควรจะเจ๋งอีกควรจะใช้ได้อยู่เหมือนเดิมสุดท้ายเขาคิดถูกและไอ้ซอมบี้ที่พวกนั้นก็ตายจบข่าว ไปทำ quest กันต่อ เดี๋ยวไปปล้นตังธนาคารก่อน
Whoa!
ดีนี้ได้ไหม นิดนึง ไม่ได้ เกะกะออกไป ไม่ได้แดกไม่ได้แดกกระจอกไปออกไป ขอบคุณโนธนู อย่ายุ่งกับกูได้ไหมกูขอละ เฮ้ย แฮกแป๊บ เอ้ยอย่ายุ่งกับกูกูบอกว่าไง โอ้ยอย่ายุ่งรำคาญ แข็งไปเลยนะสัตว์เดี๋ยวขอแฮกก่อน โอเค
Whoa.
ริวกาวาทากิวัตคุระ อย่าดูกับกูเป็นฮันโซซะหน่อยไอ้สัส อันนี้มาใช้อันติเว้ยริวกาวาทากิวัตคุระ ใช้อันติแล้วดิเสียง วัดดะ แล้วเราเป็นเทพเจ้าแล้ว เปิดประตู ครับดิรออะไรล่ะ มารยาทหน่อย ครับ
Good.
Good เจ๋งดิ ร้านแล้วมาดูดิ ไม่เปลี่ยนผมไม่เอา นี่ยังไม่ใช้อันตินะฮะฮันโซยังไม่ใช้อันติ เขามีฮันโซเนี่ยแฟงเวทไม่ใช้อันติ แล้วเราจะมาเดาผลดีกว่าครับว่าจะออกอะไรผมขอเดาว่าจะออก3เย่เป็นไงเทพละออกว่า3คราวนี้ขอเดา6โอ้ยที่3อะไรเว้ย ไปปล้นต่อ เฮ้ยเดี๋ยว ลองเล่นดิ มันจะได้อะไร ถ้าถามว่าทำไมตอนนี้เสียงไม่ค่อยดังเหมือนตอนแรกก็ต้องขอบอกได้คำเดียวว่า สัตว์เอ้ยกดเร็วไป โอ้ย สไลด์ โอ้ยอะไรเนี่ย yes 10,000ของกู